ไปเยี่ยมเป็น park นะครับ เป็น park เปรูไทแลนเดียก็คือ Peru-Thailand Friendship Park นะครับ อยู่ที่ La Molina ความจริงเนี่ย ก็เพิ่งได้รู้นะครับ ก่อนนั้นผมก็ไม่รู้มาก่อน เข้าใจว่ารุ่นก่อนๆก็พยายามเสาะแสวงหาอยู่พอสมควร แต่ว่าไม่มีคนส่งต่อข้อมูลนะครับ ทีนี้ทางสมาคมเขาเขียนจดหมายมาถึงผม ผมก็เลยได้โอกาสในการที่ได้ไปดูนะครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับเปรู ซึ่ง ผมกำลังมองดูลู่ทางอยู่ว่าจะทำยังไงในการที่จะช่วยพัฒนา park แห่งนี้นะครับ ในการที่จะให้เป็นที่ ระลึกระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเปรู เพราะว่าเราความสัมพันธ์ครบ 55 ปีนะครับ ดังนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นโอกาสอันดีด้วยนะครับ ในการที่จะรู้จักกับ ทางการท้องถิ่นที่นู่น แล้วก็ที่สำคัญก็คือ neighborhood นะครับ คือคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย วันแรกที่ผมไปเขาก็มาพบนะครับ มาพบมาคุยก็คงอยากจะเจอทางสถานทูตนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะฮะ เรียกว่าผมมาอยู่ 2 ปีครึ่ง แล้วก็ได้มีโอกาสเจอเป็นครั้งแรก แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมพยายามจะทำ เท่าที่ผมจะทำได้ก็แล้วกัน ก็หลายอย่างดูแล้วมีลู่ทางที่จะทำนะฮะ ปลูกต้นไม้นะครับ ช่วยปรับปรุงอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังจะทำนะครับ